ครับอยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้ก็มีเสือภูมิ ภูมิ นี่ก็เป็นพี่โชคนะครับนี่ก็เป็นอาจารย์เอนะครับ ใจ ก็ดูแลพันมือ แล้วก็มีพันเอกนะพันเอกชัดชัย ดิวนี่ครับ สามคนนะครับนี่ก็เป็นบอเบียนะครับสายเรีย ก็ฝากเชียร์ด้วยครับพันเอกแล้วก็เสือภูมิก็ชัดชัยครับวันนี้ครับสามตัวตรงครับจะไปย้ายเสียครับ เองเลยๆทุกท่านครับผม เอาเหรอ เอาเหรอ เอาบอลหนุนนั่งอยู่
เออต่อย้อนยุค
เกตมวยมาถึงผม
ต่อย้อนยุคต่อย้อนยุค
ยอดยุคมวยจับบีบข้อกินคือปีโป้เนาะ
อยากบ้า
อยากว่าเราใหญ่กว่าวันนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เบาคือหรอวะ มุดเวยลองไม่
เป็นบรรยากาศครับก่อนชกนี่ก็เป็น ชัดชัยนะครับรถต่างดาว
ครับผม
มานี่ก่อนอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเชียร์ใครวันนี้
วันนี้นะมาเชียร์น้องค่ายพีเคครับผม
โยก่อน
โยเย็บ
อาชีพเท่าไหร่วันนี้อาชีพเท่าไหร่
เว้ยอาชีพลำหมื่นนะครับ
ฮะ
อาชีพลำหมื่นครับผม
หลายหมื่น
หลายหมื่นครับผม
หลายหมื่น
ใช่แล้วก็มีน้องชัดชัย
ชัยมีใคร
พีเคครับผม
พีเคแล้วมีใครอีกครับ
ครับแล้วก็ เสียพงครับผม
เสียภู
พีเค
พีเคแล้วก็
ทีเดเลยครับ
ครับแล้วก็
นี่พิเศษน้อง ลูกชายพี่วิ่ง
ลูกชายพี่อะไรนะ
ลูกชายพี่วิ่งครับผม
พี่แว่น
พี่แว่นครับ
ไม่ใช่แว่งพี่แว่น
พี่แว่นแล้วก็
พี่แว่นพูดจะชัดก่อน
พี่แว่น
เออ
น้องพันโตพันเอกครับผม
เอก
ครับผมเดก็
เดี๋ยวก็รู้ ที่เด็ดไหมที่เด็ดไหม
ทีเดครับผมทีเดแน่นอนเลยครับ
ครับ
จับเลยครับ20,000
20,000
ครับผมแน่นอนเลยครับเดี๋ยวก็รู้
หวานเจี๊ยบ
วันเจ๊
หวานเจี๊ยบพูดก่อน
วันเจ๊
นี่ก็เป็นเสือยิ้มยากครับเสือภูมิโอ้โห พร้อมลุยครับ แม่ตะภูมินี่ก็เป็นคุณพ่อตะภูมิครับพี่โชคครับชอโชคเจริญการช่างนะครับ
ต้องเยอะพอ 50,000 50,000 50,000 รวบเลยรวบเลยรวบเลย รวบเลยรวบเลย รวบไปเลยรวบไปเลย รวบไปดิรวบไปดิรวบไปดิ ทีบทีบทีบ เมื่อรัดเอวไว้
ดูครับก็จะออกไหน เบี้ยวสดชื่นเลย โอ้ย เสมอนะครับชัดชัยกับ เย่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 
เดี๋ยวก็รู้
อาเจเลยคุณได้โบนัสจากวันฉลองอีก
10,000 บาท อาชีพวันล็อกอีก 40,000 บาท
เดี๋ยวก็
ทั้งหมด เดี๋ยวก็รู้ทั้งหมด 50,000 บาทครับอาชีพครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับขอบคุณมันฉลองนะครับก็ สำหรับอัดฉีดลูก 10,000 บาทนะครับ
แล้วไอ้แว่นมึงแปลงฟันบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ปกติก็ อัดฉีดค่ายตัวเองก็ 5,000 นะครับแต่ว่าวันนี้มา 10,000 บาทค่ายอื่นอัดฉีดทีละ
ใช่ไหม
20,000 30,000
ใช่ไหมว่าผมเล่นเท่าไหร่ผมใส่ไป3ลอง2 3 1ไว้10,000พอได้10,000ปุ๊บก็ออกตัวไป10,000 ก็ให้ลูกแบ่งคนนั้นคนนี้ไป
ไม่ ครับก็รู้อยู่แล้วว่าไม่เคยมั่นใจลูกหรอก เล่นคนอื่นนี่เล่นทีละ 50,000 แสนก็เล่นนะมั่นใจในตัวลูกหน่อย
อ่า เจ้า
เย้
แล้ว พี่
บอกแม่มึงอยู่แล้วเว้ย
นี่นะครับก็เป็นเสือภูมิก็นะนี่ก็เป็นชัดชัยโอ้โหพลาดนิดเดียวนะน้องเบาเป็นยังไง
นี่ เขาหลอก ครับ ครับผม ก็ มันแข็งนะครับแล้วก็
หยุดนานมีผลเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็
และชกกลางวันด้วย
พอกลับมาต่อยเราลดน้ำหนักเยอะด้วยครับมาบีบน้ำหนัก
สภาพร่างกายเป็นไงตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็รู้สึกว่ามันก็ต่อยดีขึ้นนะเหมือนแต่ก่อน กลับมามันก็ดีขึ้น
ก็ถือว่า
กว่าเดิม
ชกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจเนาะ
ครับใช่
ไปเสียโดนหมัดเมานิดนึง
ครับไอเราไปแบบคิดว่าจะหลบหมัดเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยกก็ไปล้มอีกดอกหนึ่งครับอย่างเงี้ย
ก็เลยพลาดเนาะ
ครับผม
โอ้โหโดนตีไล่ตีเสมอ
สัมภาษณ์มันไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์หน่อยหายไปนานพี่คิดถึงอ่ะพันเอกครับโอ้โหวันนี้เป็นไงลูกชาย
มวย มวย
หมดแรงครับเกือบตาย
ฮะ หมดแรง หมดแรงเหรอหมดช่วงยกไหน
ยกสี่
ยกสี่
ยกสามปลายยกสามครับ
โอ้โหทำไมถึงหมด
ซ้อมน้อยด้วยครับเริ่มเพิ่งต่อย3 นาทีครั้งแรก
อ๋อต่อยสามพักสองครั้งแรกว่าเป็นไงผลงานพี่ชายเอ้าพันโท
ก็ ต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ฮะ
โอ้ยตบหัวมึงไม่ใช่ด้วย
ต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
นี่จับหัวด้วยมึงเล่นของสูงนะจับหัวถ้าเป็นพันโทแล้วเป็นไง
ก็ขาดไปแล้วครับ
นูน ซ้ายชี้กระตือนะครับเอ้โอ้ยครับนี่ก็อ่ะมีอะไรลูกที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
ลูกแข็งแรงครับ
ลูกแข็งแรง
วงในครับ
เรารู้แล้วว่าเราไม่แข็งแรงเราต้องควรทำยังไง
แก้กับแก้ไขครับ
เสริมในสิ่งที่เราขาดนะ ก็ถือว่าเราโชคดีไป ก็ถือว่ายกห้านี่เขาได้ลุ้นนะ เขาได้ลุ้นเนี่ยที่พ่อดูอยู่นะ วงในคออ่อนปอคออ่อนมากนะปั้มหลายๆปั้มเยอะๆใช่ไหมปักถ้าเราไม่
เอาวงในมากลมก็
ถ้าเราไม่เราก็ไม่ต้องเป็นล็อกเราก็จับตั้งแขนดีๆนะ โอเคสู้ๆอ่ะฝากไปถึงแฟนครับ FC พันเอกพันโทหน่อย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมวันนี้ทำได้แล้วครับ
พันโทมีรายการวันไหน
น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละมั้งครับ
ประมาณปลายเดือนเนาะนี่ก็เป็นพันโทนะครับ โอ้
ดีนะที่มาทำรอบ
รุ่นเกือบตายครับ
สองแล้วก็
โอ้ใจที่ขาดน้ำไอ้ปอพันเอก
มาดูเฮ้ยเอ้ยแม่งไม่ลงว่ะ จุดสอง 5 นาที
อ่อนแอนซะเหลือเกิน
แล้วก็ก้ม
ผมก็
ต่อยนาพ่อโดนตบชิบหาย
ถ้ากินข้าวได้
ต่อยมวยไม่เป็น
พ่อก็ได้แต่บอกให้ลูกแข็งแรงแข็งแรงนะลูกอ่ะ
ลูกยกสี่ที่ไม่อยากออกมุมเลยเฮียมวยเป็นต่อเขาไม่อยากออกมุมเลยถามจริงพ่อหอยอยู่ก็เชือกอยู่นะให้กระดมยาดม
ไก่